วีลคั่มทูไมชั่นแนลลักชัวรี่คาซูน01ทูเดย์เมื่อได้วิ่งอินทูเดอะ2025เชฟโรเลตคาเมโรแซดดาวหนึ่งเอแมชชีนแดนดิฟายอเมริกันมัสเซิลวิดคัตติ้งเอ็ดเพอร์ฟอร์แมนและเทคโนโลยีเดอะคาเมโรแฮสอัลเวียนเอซิมโบออฟรอพาวเวอร์แอนด์แอคเควซีฟสติลลิ่งแอนด์เดอะ2025สโลตีหนึ่งเทคอินทูแอนด์เอ็นทายลี่นิวเลเวลอันเดอร์เดอะฮูดเดอะ2025คาเมโรหนึ่งสโลตีบอสเอซูเปอร์ชาร์6.2ลิตรวี8เอนจิน พ u ชชิ่ง L and Astonishing 670 horsepower and off torque. This beast is paired with e i t e r a 6 s p e e d manual transmission for p u r i s t or a 1 0 s p e e d automatic for t h o s e seeking precision shift. The combination ensures blistering acceleration, allowing the 1 s l o t t o hit 0 6 0 o p h งหไมต่อช just about 3.4 Se c o n d s The design of the new Camaro 1 s l o t t y has been refined with aerodynamic in mind. It features a more aggressive front fascia. เอลักเกอร์ฟ론ส์เอสลิตเตอร์และเอ็นยูเรียร์วิงสำหรับปรับดาวฟอสเดอร์สคาเทสบอดดี้ไลน์และไมเดอร์สแตนด์กิฟต์อีกแอนด์อีเวนมอร์มินาซิ่งลุคไวด์ไลท์วายแมทริอัลเฮลเอ็นฮันด์เพอร์ฟอร์แมนวิธ์อัลสักคริฟิซิ่งดูรับิลิตี้วันออฟเดอะมอสต์เอ็กซ์ไซติงอัปเดตอีสเดอะเอ็นฮันด์แมกเนติกไรค์คอนโทรลซิสเต็มพร้อมวิ่งเอ็กซ์เช่ชันอล์ฮันดิ้งออนบอร์ดเดอะเทร็คแอนด์เดอะสตรีทเวลเตอร์ยูคับวิงทรูไทป์คอร์เนอร์ออร์ คัปเปิลวิดเอลิมิเต็ดสลิปดิเฟอเรนเชียลและสติ๊กเกอร์มิเชลลินพายอทสปอร์ต4เอสไทยเดอะคาร์โมโรหนึ่งสล็อตอีกรีฟเดอะโรดไลท์เนเวอร์บีฟอร์อินไซด์เดอะเคบินแฮสบีนรีไฟฟ์ฟอร์บอดคอม포ต์แอนด์เพอร์ฟอร์แมนต์พรีเมียมรีคาร์โร่ซีดพร้อมให้เอ็กซ์เซนต์สนับสนุนดูริงไฮสปีดเมนอเวอร์วายเอดิจิตอลไดรเวอร์ดิสเพลย์แอนด์เอลากเกอร์อินโฟเทนเมนต์ทัสครีนเก็บคุณเชื่อมต่อถึงคริติคอลดริฟวิ่งดัตตาแอปเปิลคาร์เพลย and a premium b o s s t u d i o system c o m e ค s มสแ a น d า ensuring a blender of performance and convenience เทคโนโลยี y p l y y a big role in the 2025 slot T1 with f e a t u r e like n o h control, customisable driving modes and a new performance data recorder for those who love taking their car to the track the data recorder c a p t u r e lap time g forces and other critical metrics to help improve driving skills เดอะคามารอ1สโลตีไอเอสเอ็นจัส about สเปดไลท์สปีดอีทแพคเรดี้คับบิลิตี้ใช้วิดอัพเกรดเบรโม่เบรกได้พร้อมวายเอ็กเซชั่นแนลสต็อปปิ่งพาวเวอร์เดอะคูลิ่งซิสเต็มแฮส์อัลสโว่บีนเอ็นฮันทูเอนชัวร์เดอะคาบเพอร์ฟอร์มแอดอีทพีกอีเวนต์อันเดอร์เอ็กตรีมคอนดิชันเชฟโรเลตแฮส์อัลสโว่อินโทรดีแอลออฟชั่นแนล1สโลตี1เอลีแพคเกจ for those looking for อีเวนต์มอร์แพคฟอร์คิวส์เพอร์ฟอร์แมนดิสแพคเกจ as a มอร์แอคเเกรสีฟแอโรด ใช้ไวคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพเนนต์และแอนอเวนสติฟเฟอร์สเซสชันเซตอัพสำหรับอันพาเรล์แฮนดิ้งวิดเดอร์ออโตอินดัสทรีชิฟติงทาวด์อิเล็กทริฟิเคชันเดอร์สองพันยี่สิบห้าคามารอหนึ่งสล็อตตี้คูดบีวันออฟเดอะล่าสต์แก๊สพาวเวอร์มอสเทอร์คาร์ออฟอิดไคล์อิดรีป ريس เอนเอทรูเอ็นทูเซียสดรีมดิลิปปิ้งรอพาวเวอร์อักเซสซีฟสติลลิ่งและคัตติ้งเอ็ดเทคโนโลยีอิงวันสตันนิงแพ็กเกจ Let me know what you think about the 2025 Camaro 1 s l o t ส in The Comment. Do you think it's the best 1 s l o t ส y ล t Don't forget to like, share, and subscribe for more high-performance car review. Thank s for watching, and I'll see you in the next video.